สวัสดีครับมาพบกับ Horajarn เก้ามงคลจากช่อง Horajarn Channel ประจำพลังบวกร้อยล้านกันอีกเช่นเคย วันนี้คลิปนี้นะครับจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีเมษและชาวราศีพฤษภนะครับประจำเดือนพฤษภาคม หกห้า นะครับตั้งแต่ สอง พฤษภาจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับมาดูกันเลยนะครับในมุมของการงานการเงินความรักและตัวเลขนำโชคนะครับสำหรับทั้งสองราศีทั้งเมษและ ราศีพฤษภกันเลยนะครับ มาดูเรื่องแรกนะครับของชาวเมษกันเลยนะครับชาวเมษชาวแกะนั้นนะครับถือว่าลอยตัวและลงตัวอย่างมากนะครับในการสร้างและผูกมิตร กับ คนอื่นๆกับใครๆก็แล้วแต่นะฮะคนอื่นๆเนี่ยก็จะอยากคบค้า อยากคบสมาคมด้วยนั่นเองนะครับถือว่าเป็นที่ถูกใจของคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะมา รูปแบบไหนนะครับมาแบบกวนๆกวนตีนกวนบาทามาแบบดีๆนะครับมาแบบเบ่งเบ่งมาแบบหน่อมแนมหน่อมแนมมาแบบขาโหด เจ๊โหดลุยเองมาแบบทวงหนี้ มาแบบนักเลงโตนะครับชาวเมษชาวแกะเนี่ยเอาอยู่ทุกกระบวนท่านะครับหลบหลีกคล่องแคล่วว่องไวนะครับ พลิ้วไหวเหมือนไผ่ลู่ลมแต่บางครั้งชาวเมษก็มีลูกแข็งแกร่งดุดัน ดังหินผานะครับนี่แหละ ชาวเมษนะครับแต่สิ่งที่ชาวเมษนะครับ พึงระวังไว้ให้มากที่สุดนะครับ ก็คือ เรื่องของการงานนะครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้นะครับก็ว่าก็เพราะว่าชาวเมษเนี่ยชาวแกะเนี่ยมักจะใจร้อนวู่วามนะครับ หงุดหงิดได้ง่ายนะครับหากเกิดการชักช้าเงอะงะ เฟอะฟะนะครับจะพาอารมณ์เสียเอาง่ายๆนั่นเองนะครับและบางครั้งชอบใช้ ชอบวานคนอื่นนะครับแล้วไม่ได้ดังใจนะครับ หรือหากมีนิสัยใจร้อนมาก่อนแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ย ยิ่งต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีให้จงดีนะครับยิ่งอากาศร้อนๆแล้วแล้วก็จะฟิวขาดเอาง่ายๆเลยนะครับสำหรับชาวเมษชาวแกะนะครับหากควบคุมอารมณ์ความใจร้อนการเย่อหยิ่งนะครับอาจจะเย่อหยิ่งเกินไปนะครับโอสูงเกินไปเนี่ย ให้มันลดลงหากคุณควบคุมอารมณ์ความเย่อหยิ่งเกินไป ความใจร้อนลงได้เนี่ย การงานก็จะราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับและ ปัญหาก็จะน้อยลง นะครับแต่หากควบคุมไม่ได้ฟิลขาดแล้วแล้วก็จะส่งผลเสีย ต่อเรื่องงาน และชื่อเสียงของคุณอย่างรุนแรงและอย่างร้ายแรงนะครับพึงสังวรข้อนี้ไว้ให้มากๆเลยนะครับสำหรับชาวเมษนะครับ มาดูข้อดีของเมษบ้างนะครับก็คือหากรู้สึกไม่สบายใจนะครับ มีอุปสรรคเยอะเกินไปเนี่ยชาวเมษเนี่ยมักจะมีเซนส์นะครับ มีความคิดจิตใจที่จะไปทำบุญ แก้เคล็ดเสริมดวง เพื่อให้อุปสรรคต่างๆเนี่ย ลดน้อยเบาบางลงไปนั่นเองนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยชาวเมษได้มากมายเชียวนะครับ โดยเฉพาะ การไปไหว้นะครับ พระพุทธรูปปางสมาธิครับ เพราะว่า เป็นการเตือนใจตัวตนของชาวเมษเองนะครับ ว่าชาวแกะนะครับว่าจะทำอะไรให้มีสติอยู่กับตัวอยู่กับปัจจุบันมากที่สุด อนาคตจะดีไม่ดีอยู่ที่ปัจจุบันนะครับ เพียงแค่นี้อนาคตของคุณก็จะดีและอยู่ในกำมือของคุณแล้วนะครับ สติมาก่อน ความรวยมาทีหลังนะครับ โครงการที่วาดฝันในอนาคตเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นรูปแบบ เป็นรูปร่างที่ดีนะครับ และมีความมั่นคงยาวนานนั่นเองนะครับ มาดูมุมการเงินกันบ้างนะครับสำหรับชาวเมษนะครับ ถือว่าเป็นปัจจัยที่เมษต้องระวังไว้สักหน่อยนะครับ ความฟุ่มเฟือยของชาวเมษเนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะมีมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าใช้เงินมือเติบเป็นหนี้บัตรเครดิตเยอะๆ ช่วงนี้แม้ชาวเมษจะเริ่มเพลาๆมือลงไปบ้างนะครับ แต่ก็ยัง เรียกว่าสามารถ ที่จะลดรายละเอียดค่าใช้จ่ายลงได้ได้อีกนะครับ หากยับยั้งชั่งใจให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า ชาวเมษเนี่ย ต้องใช้มันเพื่อความมีหน้ามีตาในสังคมที่คุณอยู่นะครับ ใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมบ้าง ใช้ของแบรนด์เนมบ้างนะครับ แต่เปลี่ยนใหม่ให้น้อยลง ใช้แบรนด์ตัวเดิม ใส่ซ้ำให้นานยิ่งขึ้นอีกสักนิดนะครับ เงินของคุณเงินสดของคุณก็จะเหลือมากขึ้นอีกนิดอีกนิดเช่นกันนะครับ มาดูในมุมของความรักกันบ้างนะครับ ความรักหัวใจของชาวเมษเนี่ยชาวแกะเนี่ย ด้วยความที่ชาวเมษเป็นคนที่ friendly เปิดเผย จริงใจ ใจกว้างนะครับ ใครๆก็อยากคบค้าด้วยนะครับ เรื่องคู่ครองเรื่องเรื่องความรักคุณแฟนตอนนี้นะครับ happy มีความสุขรักแบบสบายๆนะครับ เป็นเพื่อนกันเป็นแฟนกันนะครับ เรียกได้ว่าฝ่ายหนึ่งหวานมาฝ่ายคุณก็เด้งรับตอบกลับไปนะครับ รักดีจริงๆในช่วงเวลานี้นะครับสำหรับชาวเมษนะครับ มาดูมุมตัวเลขนำโชคครับสำหรับชาวเมษกันบ้างนะครับ ดาวเด่นของ ชาวเมษนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ก็ได้แก่เลข สอง เลข แปด และเลข ห้า นะครับสำหรับชาวเมษ จบแล้วนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับ มาดูที่ชาวราศีพฤษภกันต่อนะครับ ชาวโคในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ปัญหาเรื่องของงานเนี่ยของชาวโคเนี่ยมักมีปัญหาเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายคู่ค้า dealer ของคุณเนี่ยมันน้อยเกินไปนะครับ กลุ่มลูกค้ามันจำกัดจำเขียดมากเกินไปนะครับ หากคุณนะครับ ต้องการที่จะขยายขอบเขตของคุณ ขอบเขตของลูกค้าของคุณให้มันมากกว่านี้นะครับ การขยายตัวเรื่องงานเนี่ย มันจะไปได้มากกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับคุณก็ต้องให้เป็นที่รู้จักของคนหมู่มากให้มากขึ้นเองนะครับคุณก็ต้องพยายามที่จะขยายชื่อเสียงของคุณนะครับที่อยู่ในวงจำกัด ให้มันกระจายมากขึ้นนะครับเพื่อลูกค้าของคุณจะได้มากขึ้นตามชื่อเสียงของคุณด้วยนั่นเองนะครับการโฆษณาประชาสัมพันธ์จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นแต่โฆษณาอย่างไรนะครับในงบน้อยที่สุดเพื่อประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นแหละครับเป็นตัว ที่คุณต้องตอบคำถามตัวคุณเองให้ได้นั่นเองข้อดีของชาวพฤษภนะครับในช่วงเวลานี้นะครับก็คือเรื่องของการเงินเนี่ยเงินสดในมือนะครับของชาวพฤษภของชาวโคเนี่ยมัดไม่เขาเรียกมักไม่ขาดแคลนเลยนะครับ แม้ว่าจะมีภาระต้องดูแลมากมายนะครับทั้งจากตัวลูกน้องของคุณ นะครับลูกค้าของคุณคนรอบข้างของคุณพ่อแม่นะครับจิปาถะทั้งหลายนะฮะแต่ชาวโคก็มีเงินเก็บเยอะและหาเงินได้มากหาเงินได้เก่งในแนวทางสไตล์ของตัวเองที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขานั่นเองนะครับ เรื่องของมุมความรักนะครับ สำหรับชาวโคนะครับชาวพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ คนโสดเนี่ยมักจะอยู่ในช่วงศึกษากันและกันนะครับว่ามันเหมาะสมกันหรือเปล่าเหมาะสมกันไหมเคมีเข้ากันหรือเปล่าเคมีเข้ากันได้ดีหรือเปล่าดีกันไหมและรังสีอำมหิตจากผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ทั้งจากฝ่ายเราและฝ่ายเขาเนี่ยมีรังสีอำมหิตแผ่มาถึงตัวคุณมากน้อยขนาดไหนเจอแรงกดดันขนาดไหนรับมือเรียกรับมือไหวหรือเปล่าไหวไหมนะครับ แนวโน้มในอนาคตจะไหวหรือเปล่าถ้าจะพัฒนาถึงขั้นลงเอยกันแบบเป็นหลักเป็นฐานนั่นเอง ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็ดีในแง่ที่ว่าชาวพฤษภเนี่ยจะช่วยกันปิดทองหลังพระนะครับ เพียรทำความดีชวนกันไปนั่งสมาธิ ชวนกันเข้าวัดเข้าวาชวนกันบำเพ็ญภาวนานะครับหรือทำงานจิตอาสานะครับช่วยผู้ที่ยากไร้เป็นต้นนั่นเอง เรียกได้ว่านะครับสร้างความอิ่มใจในความดีงามนะครับและความอิ่มในความรัก ไปพร้อมๆกันอีกด้วยนะครับสำหรับชาวพฤษภมาดูมุมตัวเลขนำโชคกันบ้างครับมุมตัวเลขนำโชคสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับดาวเด่นก็ได้แก่เลขแปดเลขห้าและเลขหกนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภและชาวราศีเมษสำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ